สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโฟอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะโฟได้มีโอกาสไปที่พระธาตุพนมอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของโฟเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ อ๋อ มีไม่ใช่เหรอเธอ อ้าวเหรอ
ภาพจริงนะคะทุกคนสวยมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนไปเห็นด้วยตาของตัวเองจริงๆค่ะ สีทองอร่ามงามตาแล้วก็พระธาตุพนมเนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ โฟก็เดินดูรอบๆวัดนะคะ เวลาเนี้ยก็ประมาณสามทุ่มนะคะทุกคนค่ะ คนยังมีไปทำบุญที่วัดอยู่เลยนะคะ ไปถึงวัดเนี่ยก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนขายมากมาย แล้วก็สามารถบูชามาแล้วก็เอาไปถวายให้กับพระพุทธรูปได้นะคะ โฟก็ไม่รู้ว่าโฟใช้คำถูกหรือเปล่า โฟก็ถ้าใช้คำผิดโฟก็ขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะ โฟไม่ค่อยแม่นคำราชาศัพท์อะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดโฟต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เดินวนไปรอบๆวัดค่ะ นี่ก็จะเป็นพระธาตุนะคะ ในรูปอาจจะเล็กๆนะคะ แต่ตัวจริงใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่สุดๆไปเลย
อ้ายสิขอดูแลเจ้าได้บ่อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่